สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายอีกครั้งนะคะ วันนี้ช่วงแม่ฝ้ายป้ายยานะคะ ก็ไม่ได้จะมาป้ายยาอะไรนะคะ จะมาขอรีวิวนะคะ แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของฝ้ายเองนะคะ ตอนที่ฝ้ายเนี่ยหลังคลอดลูกเสร็จใหม่ๆนะคะ ฝ้ายมีภาวะเป็น baby blue นะคะ เป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ มันไม่มีแรงแม้แต่จะแบบ กอดเขาอยู่อะร้องไห้ตลอดเวลา ร้องไห้ไม่หยุด ร้องแบบเหมือนคนที่สูญเสียอะไรบางอย่างเลยอะคือคนมันเคยมีลูกอะมันจะเข้าใจความรู้สึกทุกอย่างเลยพูดแล้วจะร้องไห้ ในส่วนตัวของฝ้ายนะคะ การที่ฝ้ายมาเป็นโรคนี้เนี่ย เอาจริงๆ ฝ้ายก็ไม่คิดว่าฝ้ายอะจะเป็น แม้ว่าจะไปหาข้อมูลมาเยอะมากก็แบบโอเค คุณแม่หลังคลอดมีโอกาสเป็น เพราะว่าสูญเสียฮอร์โมนหลังคลอดเยอะมากนะคะ หรือว่าแบบเป็นการเจ็บตัว เจ็บหน้าอก อดนอนต่างๆนะคะ มันก็จะมีภาวะแบบซึมเศร้า depression เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าก็คิดว่าเฮ้ยเราค่อนข้างเป็นคนเข้าใจโลก คิดว่าเราอะ strong นะคะ ก็คิดว่าจะไม่เป็น แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นนะ แต่ว่าการเป็นโรคนี้นะคะ จากที่คุณหมอแจ้งมานะคะ ก็คือมันสามารถเป็นได้หลายขั้น คือขั้นเริ่มต้น ขั้นกลาง แล้วก็ขั้นรุนแรงนะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ย ฝ้ายเป็นแค่ขั้นเริ่มต้นนะคะ คือจากการประเมินนะ เป็นแค่ขั้นที่เรียกว่าเศร้า หดหู่ซึม มีอาการแบบร้องไห้ มีความแบบคิดที่แบบอยากจะทำร้ายตัวเอง มีความคิดที่อยากจะแบบเอาตัวเองกับลูกหนีไปอะไรเงี้ย แต่เป็นการแค่คิดยังไม่ลงมือทำ ซึ่งเป็นขั้นหนึ่ง ซึ่งเอาจริงอ่ะมันก็ไม่ดีเลยนะคะ มันแบบมัน depress มาก มันหดหู่มากๆเลย ตอนฝ้ายนะคะ ฝ้ายเนี่ยเริ่มเป็นเอาจริงตั้งแต่วันแรกที่กลับมาถึงบ้านเลย คือฝ้ายเนี่ยเป็นคุณแม่ผ่าคลอดนะคะ ฝ้ายก็นอนโรงพยาบาลประมาณสามวัน กลับถึงบ้านวันที่สี่นะคะ ซึ่งพอกลับมาถึงบ้านเนี่ย อาการมันมาเลยแม่ๆ คือหลายๆคนเนี่ยเขาจะบอกว่าสามารถเป็นได้ประมาณสองวีคหลังคลอด หรือว่าบางคนเป็นเป็นเดือนนะ คือเป็นภาวะระยะยาวนะคะ แต่ว่าฝ้ายเนี่ยหลังจากที่กลับมาถึงบ้านเนี่ย ฝ้ายเป็นเลย คือรู้ตัวเลยว่าผิดปกติแล้ว แต่คือเนื่องจากว่ามันมันมีปัจจัยด้วยแม่ มีปัจจัยที่แบบเป็นสิ่งที่เรากังวลมาตลอดว่าเราจะ handle กับมันยังไงดี ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล คือถ้าเกิดคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่แต่งงานย้ายเข้าบ้านสามีก็จะเจอปัญหารูปแบบหนึ่ง ปัญหาของการไปอยู่ในของพื้นที่ที่มันรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่พื้นที่ของเราทุกคนเก็ตมา อันนี้คือแบบแม่กับแม่มองตากันจะเข้าใจ บางทีมันไม่ใช่เรื่องของแบบเขาไม่ดีเลยนะคะ คือบางทีเขาก็ดีกับเรามากๆ บางทีเนี่ยก็เป็นที่เราเองที่เราไม่ไว้วางใจเขา หรือเราแบบรู้สึกว่าอาจจะเหมือนไม่สบายใจไม่สบายตัวเหมือนแบบแม่เราบ้านเราอย่างนี้เนาะ ซึ่งฝ้ายเองก็เจอปัญหานี้ แต่บางคนก็เจอปัญหาที่แบบอยู่กับสามีแค่สองคนในบ้านนะคะ หรือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่คือแบบไม่มีใครช่วยเลย อ่ะอย่างกรณีอยู่กับสามีใช่ปะ สามีอาจจะออกงานนอกบ้าน ไม่มีพี่ป้าน้าอาคนอื่นที่จะแบบฝากผีฝากไข้ลูกไว้ได้อะไรเงี้ย หรือบางทีอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นคุณแม่ที่แบบรับบทหนักอะไรเงี้ย ก็จะเจอความเครียดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเอาจริงแต่ละอย่างอ่ะมันก็มีความเครียดปัจจัยแต่ละอย่างที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าการที่จะเป็นโรคนี้เนี่ยเอาจริงมันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งจะเล่าให้ฟังกันต่อนะคะว่าอาการมันเป็นประมาณไหนนะคะ ของฝ้ายเนี่ยอย่างที่บอกเนาะ ฝ้ายกลับมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ย วันแรกที่รถจอดหน้าบ้าน เดินเข้าบ้านเสร็จปุ๊บ ประตูเปิดฝ้ายยังเจ็บแผลมากๆอ่ะ แบบมันเจ็บแผลผ่าตัดมากๆเลยอ่ะ ก็มันจะเดินลงรถไป ก็มีคุณป้า เป็นคุณป้าของบ้านเขาไม่ใช่คุณป้าบ้านเราเนาะเขาก็เดินมาอุ้มลูกเราเข้าบ้านไปเลย คือเรายังแบบเออเออไม่ทักทายกันเลย เอาไปเลย ซึ่งมันก็หนึ่งแล้วก็คิดในใจว่าโอ๊ยเขาคงเห่อหลานมากๆเพราะว่าสามีเคยบอกไว้เลยว่าคุณป้าเนี่ยเขาแบบชอบเด็กอยากเลี้ยงหลานมากๆอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบโอเคหนึ่งคืออย่าไปโกรธเขาเขาอะอยากอุ้มหลานอยากเลี้ยงหลานแต่ว่าสองก็คือนั่นมันลูกเราทำไมไม่ให้เราอุ้มไปเองเอาลูกฉันไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ตีกันอยู่ตลอดเวลาซึ่งตอนนั้นอะก็เกิดความแบบความคิดที่แบบทำไมถึงทำแบบนี้กับเราอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็เก็บไว้เป็นอย่างหนึ่งในใจแต่ว่าก็ยังยังไม่ถึงขั้นรุนแรงคือมันเริ่มต้นอย่างที่บอกมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะแต่คุณแม่จริงๆนะคุณแม่ต้องพยายามแบบดึงสติตัวเองตลอดเวลานะคือพยายามให้รู้ตัวว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ความคิดนี้กำลังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้ collect เอาไว้นะคะแล้วก็นอกจากการที่เขามาอุ้มไปนะคะการที่เรามาอยู่ในบ้านของสามีเนี่ยแล้วก็มีคนอยู่เยอะๆในบ้านเนี่ยบ้านฝ้ายเป็นสามีเป็นคนจีนนะคะก็จะมีแบบคนเยอะมากนะคะก็จะมีหลายความคิดเห็นมากๆมีความคิดเห็นจากคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนู้นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความแบบทำไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนู้นซึ่งมันก็เป็นความหวังดีเราเข้าใจแต่ว่าตัวเราเองอะณโมเมนต์นั้นน่ะเราอยากที่จะเลี้ยงลูกในแบบความคิดของเราเข้าใจไหมแม่แม่เข้าใจเนาะโอ้จับมือกัน เออนั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกคนซึ่งฝ้ายเองก็ทำใจไว้ประมาณหนึ่งแต่จริงๆเนี่ยมันมีความกดดันเรื่องลูกของตัวเองอยากจะเลี้ยงแบบนี้เขาให้เป็นแบบนั้นอยากที่จะทำแบบนี้เขาบอกว่าทำแบบนั้นมันไม่ดีอะไรเงี้ยเหมือนสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะถูก control ตลอดเลยซึ่งก็เลยทำให้เกิดความเครียดอีกแบบหนึ่งขึ้นมานะคะนอกจากการแบบที่เจออะไรแบบนั้นมารุมมาตุ้มเนาะส่วนตัวฝ้ายเนี่ยก็อาการที่มันเริ่มมาเห็นแบบชัดเจนเลยว่าเป็นเนี่ยก็คือเหมือนพอเราโดนเอฟเฟกต์จากคนรอบๆตัวเยอะๆมากๆอะไรว่าเหมือนแบบ
เขาพูดจาอย่างงู้นอย่างนี้เขาทำลูกเราแบบนี้อุ้มลูกเราโดยไม่ขออุ้มลูกเราบางทีไม่ล้างมือเราก็ไม่กล้าพูดอะไรอย่างนี้เนอะปะมันก็จะมีความแบบ
เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งการปล่อยวางณโมเมนต์ความเป็นคุณแม่มือใหม่อ่ะมันยากมากทุกคนแม้ว่าเราอ่ะคิดว่าเราเข้าใจโลกมากๆแล้วนะแต่ถึงเวลาจริงๆอ่ะมันยากมากมันยากแบบลูกเราอ่ะลูกเราที่ออกมาจากท้องเราเก้าเดือนอ่ะเราก็แบบ อ๋อ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะแม่ต้องพยายามดึงสติตัวเองตลอดเนี่ยว่าแบบโอเคอันนี้เขาทำเพราะว่าเขาห่วงหลานเขารักหลานนะเขาไม่ได้มีความคิดร้ายเลยเขาไม่ได้มีการที่จะอยากจะแบบทำให้มันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แค่อาจจะไม่ใช่ในเวของเราเราก็ต้องพยายามแบบ นะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะซึ่งส่วนตัวของฝ้ายเองนะคะแบบ part ที่เรียกว่าแย่ที่สุดที่ฝ้ายเคยเจอในโลกนี้เลยนะก็คือ ร้องไห้ตลอดเวลา ร้องไห้ไม่หยุด ร้องไห้แบบหยุดไม่ได้ ยิ่งร้อง ยิ่งร้อง ยิ่งเหมือนแบบมันไหลออกมาน้ำตาแบบเยอะมากๆ ร้องแบบเหมือนคนที่สูญเสียอะไรบางอย่างเลยอะคือร้องแบบเหมือนอกหักครั้งแรกอะคือไม่รู้อะเปรียบเทียบไม่ถูกอะคือมันโฮเลยอะคือคนเราถ้าเกิดร้องไห้ไม่เสียใจมากมันจะไม่โฮเลยมันจะแค่น้ำตาไหลอะไรเงี้ยอันนี้คือฝ้ายแบบโฮไม่หยุดเป็นชั่วโมง อันนั้นคือดำดิ่งมาก คือไม่รู้ตัวเป็นไร นั่งร้องไห้ในห้องน้ำนั่งบนชักโครกอะไรเงี้ย แล้วก็ร้องไห้ล็อกประตูห้องน้ำสามีก็แบบเคาะประตูอยู่หน้าห้องน้ำแบบเฮ้ยออกมาออกมาเป็นไร ก็ไม่เปิด ก็คือแบบจนสามีต้องไปเอากุญแจห้องน้ำมาไข แล้วก็อุ้มเราขึ้นมาเหมือนพอเขาอุ้มปุ๊บอะเราก็คือผล็อยลงไปเลยทุกคน คือเหมือนแบบมันไม่มีแรงแม้แต่จะแบบกอดเขาอยู่อะคือมันเศร้ามากๆณโมเมนต์นั้นมันเศร้าจริงๆเลยนะ ก็อยากจะบอกคุณแม่ทุกคนนะคะว่าฝ้ายก็เป็นนะ ถ้าเกิดคุณเป็นอยู่อะมันไม่ใช่เรื่องแปลก หรือว่าถ้าเกิดคุณแบบกำลังจะคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ย ความจริงก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นทุกคนนะ คือมันก็มีคนที่ไม่เป็นด้วย แล้วก็มีคนที่เป็นหรือเป็นเป็นมากกว่านี้ก็มีอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะ ก็ต้องฮีลตัวเองให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดฮีลไม่ไหวนะคะ ต้องพึ่งพาคนรอบข้างเนาะซึ่งส่วนตัวของฝ้ายเองนะคะ ฝ้ายเป็นอยู่ประมาณเดือนนึงค่ะ เป็นแบบเดือนนึงเลยที่ใครพูดจาอะไรนิดเดียวกระทบจิตใจหมดเลย สามีบางทีแค่พูดเล่นๆ พูดมาแบบลูกรักของพ่อ ลูกรักของพ่อเนาะ ลูกรักพ่อเนาะอะไรเงี้ย แล้วเหมือนฝ้ายไม่ได้ยินคำว่าลูกรักแม่ด้วยอะ ฝ้ายก็ร้องไห้ ซึ่งแบบพ่อไม่ได้เมนชั่นเรื่องการที่ลูกไม่รักแม่เลย แต่ว่าฝ้ายก็ร้องไห้ ฝ้ายก็คิดว่าทำไมแบบพ่อถึงไม่คิดถึงจิตใจหัวอกแม่บ้างอะไรเงี้ย คือมันเป็นความเศร้าแบบมันนิดหน่อยมันก็กระทบจิตใจได้เลย หรือบางทีแบบบางคนในบ้านนะคะ เขาแบบพูดกับเราว่าแบบทำไมไม่เก็บของตรงนี้ ไม่วางของตรงนั้น ซึ่งแบบมันเล็กน้อยมากๆ แต่ว่ากับเราก็คือแบบ ฉันมีเวลาได้พักผ่อนนิดเดียว เราจะให้ฉันมานั่งเก็บของอีกหรอ ในจิตใจที่มันคิดเนาะ มันก็ร้องไห้แล้วอะไรเงี้ย หรือบางทีแบบการที่คนมาเยี่ยมลูกเรา ทั้งที่ลูกเราแบบเพิ่งแบบอ่อนมากๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบไม่อยากให้เขามาเข้าใกล้อะไรเงี้ย เราเห็นเขาอุ้มลูกเราบางทีเราก็ร้องไห้ก็มีนะอะไรเงี้ย คือเป็นอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆ ซึ่งก็เรียกว่าแต่ละวันอะผ่านไปค่อนข้างยาวนาน ก็คือการที่เราน่ะต้องปั๊มนมเนาะ เป็น เป็นคุณแม่ลูกอ่อนค่ะ ก็ต้องปั๊มนมทุกสามชั่วโมงอย่างงี้ใช่ปะ ปั๊มนม ลูกกินนม ลูกร้อง ลูกตื่น ลูกอึ ลูกอาบน้ำต่างๆนะคะ คือมันแทบจะไม่นอนอยู่แล้ว ยังมีเรื่องของความแบบความเศร้าความอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ค่อนข้างยาวนานมาก แต่พอมันผ่านไปอ่ะ มันก็ มันก็หายไปเอง ค่อยๆซาลงไปนะคะ ของฝ้ายเนี่ย คือฝ้ายใช้วิธีการที่ฝ้ายว่า work นะ การรักษาของฝ้ายนะ เผื่อใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากที่จะแบบใช้วิธีนี้นะ ฝ้ายก็แนะนำนะ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ก็คือสามี คือใกล้สุดนะ คือสามี เป็นแบบคนที่จะทนมือทนเท้าเราได้ทุกอย่างนะคะ ก็คือสามีนะคะ เราก็ต้อง express feeling ทุกอย่างให้เขารับรู้ แบบต้องพูดไปนะแม่ อย่าไปเก็บไว้นะ คือฝ้ายอะตอนแรกอะฝ้ายเก็บ เพราะคิดว่าเขาจะรู้ มันแบบเห็นเราเศร้า เขาก็คงจะรู้ แต่บางทีเขาไม่รู้นะ เพราะเขาเองก็อดนอนเหมือนกัน เขาเองก็ง่วงเหมือนกัน เขาก็ต้องเลี้ยงลูกเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกนะคะ คุณแม่ต้องสื่อสารเลยว่า เธอฉัน เครียดตรงนี้ฉันเศร้าตรงนี้ฉันรู้สึกว่าตรงนี้ฉันผิดปกติแล้วฉันรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่โอเคฉันไม่ชอบตรงนี้อะไรเงี้ยคือพูดไปเลยบางทีก็อาจจะเป็นการสลับกันใช่แบบแล้วแบบพ่อโอเคไหมพ่อไหวหรือเปล่าคือเหมือนแบบสามีภรรยาก็ต้องช่วยกันแชร์กันนะคะแต่มันก็มีบางทีที่สามีมันไม่เอาไหนทุกคนมันไม่เก็ตมันไม่เข้าใจมันมีนะมันมีสามีที่แบบเธอเป็นอะไรของเธอเธอคิดไปเองหรือเปล่าโรคแบบนี้เธอคิดไปเองคือมีคนแบบนี้อยู่ซึ่งสามีฝ้ายมีช็อตหนึ่งมันช็อต feel มามันพูดคำนี้มันบอกว่าคิดไปเอง โอ้โหคำนั้นน่ะฝ้ายแบบฝ้ายไม่คุยกับเขามันสามวันแล้วฝ้ายกักตัวในห้องไม่ยุ่งกับใครเลยแล้วคือแบบใครจะเอาลูกฝ้ายไปฝ้ายไม่ให้ฝ้ายอยู่ในห้องนอนซึ่งมันไม่ดีมากเพราะว่าฝ้ายเองก็คือรับบทหนักจริงๆเนอะปะแบบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคืออันนั้นน่ะฝ้ายโกรธมากแล้วฝ้ายก็แบบสื่อสารกับเขาตรงๆเลยว่าฝ้ายรับไม่ได้กับคำพูดนั้นมันเศร้าแล้วคุณมาพูดว่าเหมือนสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยไม่ได้คือเขาก็ไม่เข้าใจนะซึ่งถ้าเกิดกรณีสามีไม่เข้าใจ <laughs> สามีไม่ได้เรื่องนะ ไปข้อสองค่ะซึ่งข้อสองฝ้ายว่าสำหรับฝ้ายเนี่ย เอาจริงค่อนข้างที่จะช่วยฝ้ายมากๆเลยคือสามีเนี่ยพอหลังๆเหมือนเขาเขาเห็นเริ่มเราเริ่มร้องไห้เยอะๆจริงๆผิดปกติเขาเหมือนเริ่มมาเห็นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงเคสสองฝ้ายว่าช่วยฝ้ายสุดก็คือการโทรหาเพื่อนที่มีลูกแล้วมีก่อนหน้าเราอันนั้นน่ะเขาจะเข้าใจเราที่สุดเลยนี่เกิดคุณโชคดีนะมีเพื่อนสนิทที่มีลูกมาเหมือนกัน โอ้โหอันนั้นเหมือนแบบเป็นการโอบอุ้มทางจิตใจได้มากที่สุดเลยอะจริงๆส่วนตัวฝ้ายนะคือวันนั้นที่ฝ้ายร้องไห้ในห้องน้ำแล้วฝ้ายเข้าแบบไปห้องน้ำฝ้ายก็ร้องร้องร้องจนแบบเหมือนมันต้องมีที่ปลดปล่อยออกมาค่ะเหมือนแบบมันมันอัดอั้นเอาไว้ในลูกบอลจนแบบมันต้องเจาะออกมาแล้วอะไม่ไหวอะฝ้ายก็โทรหาเพื่อนโทรหาตอนนั้นดึกมากเขาก็รับแล้วก็แบบร้องโฮเลยเขาก็แบบเธอเป็น baby blue ใช่ไหมอะไรเงี้ยคือคนมันเคยมีลูกอะมันจะเข้าใจความรู้สึกทุกอย่างเลยค่ะคือถ้าเกิดเพื่อนที่ไม่มีลูกก็จะรับฟังได้ประมาณหนึ่งแต่เพื่อนที่มีลูกแล้วเนี่ย thank God ขอบคุณที่มีลูกมาก่อนจริงๆ โอ้เขาช่วยเราได้มากๆเขาจะรับฟังเขาจะแชร์ว่าเขาก็เคยเป็นหรือบางทีเขาอาจจะเป็นหนักกว่าหรือเขาไม่เคยแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาจะรู้ว่าประสบการณ์การที่มีลูกออกมาเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดเบอร์ไหนเนอะปะเออเขาจะเข้าใจเราอะคือผู้หญิงด้วยกันนะหนึ่งแล้วสองเป็นแม่เหมือนกันอีกนะคะเขาก็จะแบบเข้าใจซึ่งถ้าเกิดใครนะคะอยู่ในช่วงนี้นะคะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันเป็นแล้วหรือว่ากำลังจะมีลูกนะคะก็ให้โน้ตไว้นะว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าอาการนี้มันมาเนี่ยโทรหาเพื่อนจริงๆช่วยได้มากๆปรึกษาเลยร้องไห้ก็ได้แบบ
ฉันไม่พอใจสามีไม่พอใจคนโน้นคนนี้เล่าไปเลย
ต้องเอาออกนะแม่ต้องระบายออกไปต้องเอาออกให้หมดแล้วพอร้องไห้เสร็จปุ๊บอะแล้วพอมันมีคนฟังที่พูดคำว่าเธอฉันก็เป็น มันจะแบบมันจะสบายใจมากๆเลยอะซึ่งก็ท้ายคลิปนี้นะคะก็อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะถ้าเกิดเป็นคุณแม่หรือว่าคุณแม่นั่งดูกับคนในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยฝ้ายอยากจะบอกคนที่อยู่รอบๆตัวของ คนให้กำเนิดนะว่าเขาเป็นคนที่ควรจะได้รับความรักอันดับหนึ่งก่อนเบบีด้วยซ้ำเพราะเบบีทุกคนอะรักเขามากอยู่แล้วเบบีมีแต่คนที่จะมอบความรักให้มีแต่คนที่จะแบบเอ็นดูมีแต่คนที่จะแบบอยากที่จะปลอบประโลมอะไรเงี้ยแต่มนุษย์แม่ไม่มีใครโฮเธอเลยไม่มีใครสนใจไม่มีใครแบบไถ่ถามว่าเป็นยังไงเจ็บแผลไหมคือพูดจะร้องไห้จริงๆ <laughs> คือไม่ได้เป็นโรคอะไรนะตอนนี้แต่หมายถึงว่ามันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆเนี่ยก็อยากที่จะบอกต่อคนรอบข้างนะคะคือถ้าเกิดเป็นมนุษย์แม่เปิดอยู่นะคะก็เปิดให้สามีฟังนะคะว่าเอาจริงลูกอะมาทีหลังนะคนสำคัญสุดจริงๆอะคือภรรยาคือมนุษย์แม่ที่ให้กำเนิดเขานะคะต้องแบบโฮเขาเป็นหลักนะคะต้องเอาให้เขาเนี่ยสบายใจที่สุดนะเอาจริงๆแบบไม่งั้นน่ะพอโรคมันเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยมันมีถึงขั้นรุนแรงร้ายแรงเลยก็มีนะคะอันนี้แบบไม่อยากให้เกิดขึ้นก็อยากที่จะให้แม่ๆนะคะผ่านไปให้ได้นะคะค่อยๆนึกค่อยๆคิดนะคะแต่ละอย่างนะคะอย่าแบบเอามาหยุมรวมแล้วก็ปั่นๆๆแล้วก็แบบเก็บมาคิดทีเดียวนะคะซึ่งจริงมันทำยากมากแต่ว่าแม่ก็ต้องแบบสตรองอะเราเป็นแม่คนแล้วอะเราต้องปกป้องลูกให้ได้นะคะเราต้องทำทุกอย่างเพื่อลูกของเราให้ได้เนาะเรานะคะทีมมนุษย์แม่นะคะเป็นกำลังใจให้กันอยู่ตรงนี้นะคะถ้ามันเกิดขึ้นได้นะคะมันก็หายไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วนะคะจริงๆนะคะมันไม่หายจากการรักษาตัวเองโทรหาเพื่อนไม่หายสามีช่วยไม่หายไปหาคุณหมอนะคะปรึกษาคุณหมอนะคะมันมียาที่จะช่วยได้จริงๆนะแม่มันมียาที่สามารถที่จะแบบให้เราก้าวผ่านตรงนี้ไปได้หรือว่าบางทีเนี่ยไปหาคุณหมอเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ยาก็ได้บางทีมีการแบบคุยพูดคุยสุดท้ายเนี่ยคุณหมออาจจะเป็นคนที่ช่วยคุณแม่ได้จริงๆก็ได้นะคะก็ทิ้งท้ายคลิปนี้นะคะก็อยากจะบอกแม่ๆทุกคนนะคะแม้ว่าไม่มีใครนะคะที่จะชื่นชมเรานะคะไม่มีใครที่จะโอบกอดเรานะคะหรือว่าไม่มีใครเนี่ยเข้าใจเราได้มากๆจริงๆที่เราต้องการนะคะยังมีลูกเราค่ะลูกเรานะคะที่เขาต้องการความรักจากเรามากที่สุดลูกเราที่เขาอะรักเราแบบไม่มีเงื่อนไขเขาอยู่ในอ้อมกอดเราเขาให้เราได้ทุกอย่างที่เราอะต้องการจากคนอื่นเขาให้ได้หมดเลยแม่อดทนสู้ๆนะคะแม่ฝ้ายเองนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะพวกคุณนะคะคือซูเปอร์ฮีโร่ของทั้งคุณเองแล้วก็ของลูกคุณของครอบครัวคุณอย่างแท้จริงค่ะ Sending love ค่ะ รัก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 ปุ้ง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 